กรณีการใช้อำนาจรัฐโดยไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ย ก็เป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ เพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่น จับใครไม่ได้อีกเหมือนกัน
อืม
ผมเป็นหนึ่งในตัวแทนของคณะผู้แทนไทย ซึ่งมีทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลและภาคประชาชน ไปอธิบายชี้แจงตอบคำถามต่อคณะกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่เจนีวา
ครับ
คำถามหลายคำถามที่เขาถามมานั้นเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงว่า กรณีที่ภาคใต้การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐในกรณีตากใบกรือเซะมีใครต้องรับผิดรับโทษ แล้วบ้าง
อืม
คำตอบก็เน้นไปในทำนองว่า ก็มีการย้ายบ้างแล้วแต่ย้ายเนี่ยฝรั่งเขารออยู่แล้วเขาบอกว่าการย้ายไม่เป็นการทำโทษ
อืม อืม
ทำโทษคือต้องทำโทษ ก็บอกว่าอยู่ในกระบวนการอยู่อย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
ส่วน ข้อกล่าวอ้างอันสุดท้ายในเหตุของการยึดอำนาจคือเรื่อง
ครับ
หมิ่นสถาบัน
อืม
นั้นเนี่ยผมก็คงจะไม่พูดอะไรเพิ่มเติมในที่นี้เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องต้องระมัดระวังแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยกำลังอธิบายว่า ถ้าอำนาจรัฐ อำนาจการเมืองอำนาจตามรัฐธรรมนูญมันไม่สามารถสื่อสารและเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้อำนาจนั้น
อืม
อำนาจรัฐ กับประชาชนได้ ศรัทธาที่ดับวูบลงไป อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วล่ะ
อืม มันก็จะขาดจากประชาชนนะฮะ
มันขาดจากฐานประชาชนครับ
ครับครับคราวนี้เอ่อการปฏิรูปการเมืองที่จะต้องมีการดำเนินการกันอย่างจริงจังนะการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคการเมืองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเป็นโครงสร้างที่สำคัญ
ครับ
นะครับในการในกระบวนการปฏิรูปครั้งนี้ ชาติไทยเองเนี่ยมีมุมมองหรือว่า จะมีการดำเนินการอะไรไหมครับที่จะสอดรับกับเรื่องของการปฏิรูปการเมืองในรอบนี้
คงแบ่งเป็นสองท่อน ท่อนที่หนึ่งคือเรื่องการช่วยกันกับเขาในการประคับประคองการร่างกติกานี้
อืม
ให้ได้เส้นแบ่งเส้น กั้น
อืม
และวิธีการจับคนไม่ดีออกคนไม่เหมาะสมออกจากระบบ
อ่าที่อาจารย์บอกเป็นวงรอบเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยที่เมื่อครู่อธิบาย
กันคน ให้พอดีพอดีแล้วจับคนที่ไม่ดีออกไปได้ในตอนหลังจากผ่านเส้นนั้นเข้ามาแล้วนั่นเป็นท่อนหนึ่ง
อืม
และแน่นอนก็คือเรื่องการทำให้กติกานั้นเนี่ยสะท้อนเรื่องการเมืองภาคพลเมืองให้มาก
ครับ
และเข้มงวดกำชับ กับเรื่องการเมืองภาคนักการเมืองอย่าให้เป็นละเมิดการเมืองภาคพลเมืองได้ นั่น องค์ประกอบของกิจกรรมประเภทที่หนึ่ง
อืม
กิจกรรมประเภทที่สอง พรรคการเมือง ต้องทำเรื่องพฤติกรรมละ พรรคการเมือง ต้องไม่ใช่เอามาเล่นกระบวนการแถลงโต้กันเล่น
อืม
ใช้โวหารคมคายหรือและในที่สุดก็ไปยอมความกัน ไปหมด
ครับ
ไม่ใช่บอกให้ต้องไม่ยอมความแต่บอกว่าไม่ใช่เรื่องความมาโต้
อืม
เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันดีกว่า พูดในเรื่องที่เป็นจริงเสนอเฉพาะในสิ่งที่เป็นไปได้และต้องมีจุดมุ่งหมายที่เป็นธรรม
อืม
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่พูด ต้องทำ ต้องสร้างกลไก สร้างโครงสร้างขององค์กรพรรคการเมืองของแต่ละคน ให้ดี เวลานี้จะสังเกตนะครับพรรคชาติไทยจะไม่ค่อยได้ออกมามาโต้มาเถียงอะไรกับใคร
ครับ
เพราะว่าเราสนใจมากกว่าในการที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย เราจะปรับปรุงตัวอย่างไร ถึงจะสามารถที่ให้เราสื่อสารกับวัฒนธรรมของประชาชนได้
ครับ
เพราะถ้ายังขืนสื่อสารด้วยวัฒนธรรมแบบผู้มีอำนาจอยู่ พูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็จะไม่เป็นที่ต้องการ และมันไม่ช่วยให้บ้านเมืองดีขึ้น
อืม
วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าประชาชน อยากจะฟังความเห็นของคนมี เจตนาสุจริตต่อบ้านเมือง
อืม
เขาจะเป็นใครไม่สำคัญ แม้แต่จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านักบวชจะเป็น คนแก่อายุเจ็ดสิบ เก้าสิบ ไปฟังเถอะเขายินดีจะฟังเพราะเขาฟังนักการเมืองมามากแล้ว
ครับ อืม
เขาฟังมาตลอดเจ็ดปีแปดปี แล้วเขารู้สึกว่าแล้วไงอ่ะมันก้าวมาสู่จุดที่ทำอะไรกันไม่อายกันอย่างนี้เนี่ย
อืม
เขาไม่อยากฟังแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจึงเห็นว่าใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่เราจะพยายามที่จะรักษา สภาพการสื่อสารให้อยู่ในวงที่ สื่อแล้วมาจากการปรับปรุงพัฒนาจากภายใน
อืม
พรรคการเมืองจะมีฐานความเป็น ร่วมกับภาคประชาชนมากขึ้น พูดจาในเรื่องที่เป็น สิทธิประโยชน์ของบ้านเมืองให้มาก
อืม
ๆคำพูดหนึ่งที่ยังก้องอยู่ใน ในหูผม มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่บอกว่าต้องคิดถึง ประชาชนให้มาก คิดถึงบ้านเมืองให้มากคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวให้มาก ถามว่าพรรคการเมืองได้มีโอกาสเอาคำเหล่านี้ไปนั่งขบคิดไหมใช่ละครับณเวลานี้ยังไม่ให้มีการประชุมพรรคการเมือง
อืม อืม อืม
ยังไม่ให้มีกิจกรรมสำหรับ ของพรรคการเมืองประชุมกัน โอกาสที่จะเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่กันภายในพรรคอย่างเป็นทางการก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าผมเชื่อว่าความเป็นนักการเมืองของแต่ละคนที่อยู่ในพรรค
อืม
ต่างก็ได้เอาไปสำนึกคิด
อืม
ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยแทนที่จะมุ่งเรื่องการเปิดโปง แทนที่จะมุ่งถึงเรื่องของการ เจรจาว่าฉันจะได้สัดส่วนเท่าไหร่ในเรื่องอะไร
อืม อืม
ไม่ว่าจะสัดส่วนอำนาจสัดส่วนตำแหน่ง หันมาคิดกันในเรื่องว่า แล้ว เราควรที่จะช่วยเหลือ ให้การเมืองภาคประชาชนนั้นเนี่ยการเมืองภาคพลเมืองเนี่ยเขาเข้มแข็งได้สัดส่วนของเขาอย่างไร
อืม
การที่พรรคชาติไทยนำเสนอเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะครับ
ครับ
เรา พูดถึงเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สามหนึ่งสาม
อืม
ที่บอกให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยกว่าเท่าไหร่สามารถเราอยากจะให้มีประชาชนสามารถมาแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เองเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี
อืม
สี่สิบ มาตรา สามหนึ่งสาม ซึ่งว่าด้วยเรื่องวิธีการแก้ไขตัวเองนั้นเนี่ย ให้อำนาจไว้เฉพาะกับคณะรัฐมนตรีและพรรคการเมืองเท่านั้น
อืม
หรือสมาชิกแห่งรัฐสภาจบอยู่แค่นั้น ประชาชนจะเอามากี่ล้านชื่อห้าแสนชื่อสองแสนชื่อหนึ่งแสนชื่อไม่มีสิทธิ์แตะรัฐธรรมนูญถ้าอย่างนั้นเราคิดว่า
อืมอืมอืม
นั่นแหะไม่ถูก
ครับ
ส่วนไอ้เรื่องบอกว่าวิธีการเลือกตั้งจะพวงเล็กพวงใหญ่แบ่งกี่เขตกี่เรียงเบอร์
อันนั้นเป็นเป็นปลีกย่อยนะครับ
นั่น นั่นเป็นการเมืองภาคนักการเมืองละ
อืม อืม
ไม่ใช่การเมืองภาคพลเมืองซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใช่ครับถ้าต้องสร้างต้องแก้ไขต้องปรับปรุงมันเนี่ย ต้องจัดการกับมันอย่างระมัดระวังยิ่ง
ครับ
แต่พอเป็นเรื่องการเมืองภาคพลเมืองนี่ต้องคิดถึงเรื่องสิทธิของของประชาชนเสรีภาพและการเคารพ
อืม
ต่อศักดิ์ศรีของเขาในฐานะที่เขาเป็นผู้เสียภาษีสำคัญให้กับ
อืมอืม
ประเทศ
อืม ครับครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับอาจารย์